สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันจันทร์ที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชน ตามพระราชดำริ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดเลย ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ วันนี้เวลา 9:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยดอกไม้ตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียน 36 คน ครูตชด 5 นาย และครูโรงเรียนคู่พัฒนา 1 คน ด้านการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2564 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ หรือ NT ด้านภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ ส่วนด้านคณิตศาสตร์ต่ำกว่าระดับประเทศ ส่วนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พบว่าวิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ O-NET ต่ำกว่าระดับประเทศ ทางโรงเรียนแก้ไขด้วยการจัดค่ายพัฒนา O-NET ทุกปี รวมทั้งให้ครูผู้สอนไปแนะนำผู้ปกครอง ให้ร่วมพัฒนาการเรียนการสอนของนักเรียนที่บ้าน นอกจากนี้ยังจัดส่งครูไปอบรมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนต่อไป ภายในโรงเรียนยังจัดกิจกรรมด้านต่างๆอาทิกิจกรรมห้องสมุดมีบรรณารักษ์น้อยคอยแนะนำการใช้ห้องสมุดกิจกรรมวาดภาพระบายสีและจดบันทึกในกระดาษโดยให้นักเรียนอ่านนิทานเรื่องเมืองแห่งรอยยิ้มแล้วนำความประทับใจมาวาดภาพและจดบันทึก โอกาสนี้มีพระราชดำรัสให้นักเรียนอ่านหนังสือทุกวันจะได้เรียนหนังสือได้ดีขึ้น กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนให้นักเรียนรู้จักกิจกรรมร้านค้าจัดจำหน่ายเครื่องเขียนลูกประคบคลายเส้นยาหม่องน้ำบาเบอรี่ยามันเบอรี่และกิจกรรมออมทรัพย์ รวมทั้งพาไปทัศนศึกษาดูงานสถานที่ต่างๆโอกาสนี้มีพระราชดำรัสให้สอนการทำบัญชีสหกรณ์แก่นักเรียนและฝึกให้นักเรียนเขียนความประทับใจของการไปทัศนศึกษาด้วย กิจกรรมห้องพยาบาลมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวิสิตเข้ามาดูแลด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียนทุกปีโอกาสนี้ส่งแนะนำให้ส่งเสริมอาหารที่ถูกสุขลักษณะแก่นักเรียนที่มีปัญหาสุขภาพด้วย กิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติจริงเช่นการปลูกพืชผักสวนครัวเน้นการปลูกผักยกแคร่การปลูกผักในล้อยางการเลี้ยงไก่พันไข่แบบปล่อยลานการเลี้ยงปลาดุกในบ่อคอนกรีตและในบ่อดินรวมทั้งการเลี้ยงปลานิลในกระชังผลผลิตที่ได้เพียงพอต่อการบริโภคภายในโรงเรียนส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรงสมองแจ่มใสสามารถเรียนหนังสือได้ดี กิจกรรมอาชีพนักเรียนทำผลิตภัณฑ์แปรรูปสมุนไพรเช่นน้ำมันไพลขี้ผึ้งเสลดพังพรส่งจำหน่ายที่สหกรณ์โรงเรียนและตามตลาดนัด นอกจากนี้สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบึงกาฬได้สนับสนุนและต่อยอดการถักกระเป๋าจากเชือกมัดฟางทั้งด้านการออกแบบและการตลาดออนไลน์เพื่อให้กลุ่มแม่บ้านบ้านห้วยดอกไม้มีอาชีพเสริมและรายได้เพิ่มขึ้น โอกาสนี้กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนจังหวัดบึงกาฬกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานตามพระราชดำริในการฝึกอบรมความรู้ด้านการเกษตรการทำบัญชีครัวเรือนการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และเพิ่มความมั่นคงทางอาหารปัจจุบันมีสมาชิกเพิ่มขึ้นจาก30รายเป็น207รายโอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทให้ทุกคนทุกฝ่ายช่วยกันปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
เพื่อที่จะได้ ก้าวหน้าขึ้นแล้วก็เป็นตัวอย่างให้ ลูกหลาน ได้ทำต่อไปไม่ สิ่งที่ ทำเอาไว้ก็จะได้ อยู่อย่าง ยั่งยืนซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญคือ การพัฒนาอย่าง ยั่งยืนก็ได้ เพื่อหมายความถึงว่า ผู้ที่กระทำอยู่ก็ได้สืบทอดกันต่อไปส่วน ทางเจ้าหน้าที่ข้าราชการ ก็มีความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะ เสริมให้ ต่อเนื่อง เมื่อ รุ่นเก่าพ้นหน้าที่ไปก็มีรุ่นใหม่มารับหน้าที่แล้วก็ อีกอย่างตั้งใจเป็น มิตรเป็นเพื่อนกันทำงาน ร่วมกัน
เวลา 13:38 นาทีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมราชบำรุงอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โรงเรียนนี้อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 จังหวัดอุดรธานีเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ปฐมวัยถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 29 คนครูตชด 5 นายครูโรงเรียนคู่พัฒนาและครูอาสา 3 คน สำหรับผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติหรือ NT ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศและคะแนนสอบโอเน็ตของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศมีการฝึกใช้คอมพิวเตอร์ในการศึกษาหาความรู้ค้นคว้าข้อมูลเพื่อเพิ่มพูนทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ทั้งยังมีการดำเนินโครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริโดยกรมสุขภาพจิตร่วมกับสาธารณสุขและครูจัดกิจกรรม Triple P เพื่อส่งเสริมการเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยในด้านพัฒนาการและความฉลาดทางอารมณ์โดยได้รับการสนับสนุนชุดของเล่นพระราชทานซึ่งดำเนินกิจกรรมไปแล้ว2 ครั้งมีแผนการดำเนินกิจกรรมอีกครั้งในเดือนมีนาคม 2566 และจะมีการประเมินผลหลังเสร็จสิ้นกิจกรรม กิจกรรมห้องสมุดมีการฝึกทำหน้าที่บรรณารักษ์น้อยดูแลห้องสมุดและได้รับพระราชทานหนังสือระดับชั้นมัธยมศึกษาจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีนักเรียนและเยาวชนในพื้นที่เข้าไปใช้บริการในช่วงวันหยุดและปิดเทอม นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะอาชีพเช่นการทำกระปุกออมสินผีตาโขนเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นนำมาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างรายได้ และการแปรรูปผลผลิตที่หาได้จากในพื้นที่ เช่นน้ำพริกแจ่วดำ น้ำผักสะทอนที่นำผักสะทอนไปหมักและเคี่ยวทำน้ำปรุงรสที่เป็นเอกลักษณ์ให้รสชาติเค็มกลมกล่อม สามารถใช้แทนน้ำปลา มีวิตามินที่เป็นประโยชน์ และการแปรรูปกล้วยหอมส้มเป็นกล้วยฉาบรสชาติต่างๆสำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เนื้อสัตว์ถั่วเมล็ดแห้ง ผักและผลไม้ เพียงพอต่อความต้องการและเหลือจำหน่าย จัดตั้งเป็นฐานการเรียนรู้ให้บริการประชาชนในการปลูกพืชผักปศุสัตว์และประมง เพื่อนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง ทางนี้จังหวัดเลยยังได้ร่วมโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตั้งแต่ปี 2557 ปัจจุบันมีจำนวน 11 อำเภอ เช่นอำเภอนาแห้ว ร่วมกันปลูกสมุนไพรทำลูกประคบ น้ำพริก น้ำสมุนไพรแช่เท้า แปรรูปแมคคาเดเมีย อำเภอด่านซ้ายจัดตั้งกลุ่มเพาะพันธุ์กล้าไม้ เป็นวิสาหกิจชุมชนจำหน่ายกล้าไม้ เช่นสัก มันเทศญี่ปุ่น และมะขาม สามารถสร้างรายได้ให้สมาชิกมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทให้ครู ช่วยกันดูแลนักเรียนทั้งด้านส่งเสริมความรู้ใหม่ๆ กระตุ้นพัฒนาการจะได้เป็นประชาชนที่มีคุณภาพต่อไป
จริงๆแล้วเนี่ยเห็นว่าครูที่ดีคือครูที่ตั้งใจดูแลเด็ก ใกล้ชิดมีครูมีความรู้ ใดๆก็ต้องมาเผยแพร่ให้ความรู้กระตุ้น แล้วก็ ช่วยพัฒนาการ ด้วยก็ร่วมมือกันกับทางด้านฝ่ายเกษตรให้ แล้วก็ฝ่าย สาธารณสุขดูแลสุขภาพคุณ เพื่อให้เด็กหลักของเรา มีคุณภาพที่ ดีร่างกายเข้มแข็ง จิตใจดีมี จริยธรรมคุณธรรม ที่เราสอนกันก็มีทุกอย่างสามารถทั้ง ใช้ ฝีมือใช้ความคิด ความรู้อ่านเขียน และ ทั้งทางด้าน ร่างกาย ให้แข็งแรงอย่างนี้ก็ จะทำให้เรามีประชาชนที่มีคุณภาพ ต่อไปใน อนาคต
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี วันนี้เวลา 7 นาฬิกาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินค่ายกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าโอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน500 โดสเพื่อนำไปฉีดสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสัตว์เลี้ยงของประชาชนและสัตว์จรจัดในพื้นที่ พร้อมกับทรงฉีดวัคซีนให้แก่สุนัขจำนวน2ตัว จากนั้นทรงงานวิสัญญีทางด้านสัตวแพทย์ภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ซึ่งติดตั้งอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานและความปลอดภัยสูงร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อผ่าตัดทำหมันและรักษาโรคมดลูกอักเสบให้กับสุนัขรวม11ตัว สำหรับการทำหมันให้สุนัขมีผลดีทั้งในเรื่องของช่วยลดการเกิดโรคทางระบบสืบพันธุ์ในสุนัขอาทิภาวะมดลูกอักเสบลดอัตราการเกิดเนื้องอกบริเวณเต้านมของสุนัขเพศเมียที่อาจจะกลายเป็นมะเร็งได้ อีกทั้งช่วยลดภาวะต่อมลูกหมากโตในสุนัขเพศผู้โดยสัตวแพทย์จะแนะนำให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ารับการผ่าตัดทำหมันตั้งแต่วัยก่อนเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ซึ่งจะลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคดังกล่าวได้ นอกจากนี้การทำหมันยังเป็นการควบคุมการขยายพันธุ์ของสุนัขจรจัดและตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้ามาสู่คนได้เป็นอย่างดี ในการนี้ทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขอย่างใกล้ชิดตลอดระยะเวลาการผ่าตัดเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดตามมาตรฐานวิชาชีพทางสัตวแพทย์ จังหวัดชลบุรียังพบการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าโดยเฉพาะในสุนัขจรจัด ซึ่งช่วงต้นเดือนมกราคมพบผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน1รายอาศัยในพื้นที่อำเภอบ้านบึงมีประวัติถูกสุนัขที่เป็นพาหะข่วนและไม่ได้เข้ารับการรักษาทางจังหวัดชลบุรีได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าอย่างทันท่วงทีโดยดำเนินการฉีดวัคซีนและทำหมันโดยเฉพาะในกลุ่มสัตว์จรจัด รวมทั้งให้ความรู้แก่ประชาชนในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและวิธีการดูแลตนเองให้ปลอดภัยซึ่งหากถูกสัตว์กัดข่วนหรือเลียบาดแผลให้รีบไปพบแพทย์เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทันที สำหรับการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในครั้งนี้มีหน่วยงานด้านปศุสัตว์ในพื้นที่ร่วมให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมวจำนวน133ตัวและผ่าตัดทำหมันจำนวน126ตัวเพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนเจ้าของสัตว์เลี้ยง และเป็นส่วนหนึ่งในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยตามพระปณิธานอย่างยั่งยืน ทั้งนี้มูลนิธิจุฬาภรณ์ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยโดยสมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่พร้อมรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์คุณไหมทองสุนัขส่งเลี้ยงเป็นที่ระลึกที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 468-1160-031 เงินบริจาคนำไปลดหย่อนภาษีได้2เท่า รายละเอียดเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสุพรรณบัตรสัญญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระสงฆ์ที่ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาและตั้งสมณศักดิ์ วันนี้ณวัดกระพังสุรินทร์อำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเชิญสัญญบัตรเชิญสุพรรณบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมจริยาจารย์ซึ่งได้รับสถาปนาสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะ สมเด็จพระมหาวชิระมังคลาจารย์สุวิธานศาสนกิจโกศล วิมลศรีลาจาระนิวิตวิจิตรธรรมประสาทกรสุธรทักษิณคณะมหานายกตรีปิฎกวราลงกรณ์มหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีอรัญญวาสีตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 10 รูป และเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชาคณะจำนวน 3 รูปซึ่งได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 ได้แก่พระราชปัญญามุนีเป็นพระเทพวชิระนายกดิลกปริยัติกิจตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นเทพสถิตณวัดเวฬุวันจังหวัดยะลามีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 5 รูป พระครูอดุลคุณาธานนามว่าพระมงคลวชิราคมเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญสถิตณวัดนิคมประทีปจังหวัดตรัง และพระมหาคลีจาทุเวโส นามว่าพระศรีวชิระมุนีเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญสถิตณวัดควนกาหลงจังหวัดสตูล องคมนตรีติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีด้านการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น วันนี้พลเอกดาพงษ์ รัตนสุวรรณองคมนตรีเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยประจำปี 2566 ด้านการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นซึ่งมหาวิทยาลัยได้ดำเนินการตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2565 จำนวน 338 โครงการในพื้นที่จังหวัดลพบุรีสระบุรีและสิงห์บุรี โดยมุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิตและคุณภาพการศึกษาในพื้นที่ดำเนินงานเป็นสำคัญ ทางนี้องคมนตรีได้ติดตามกิจกรรมการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมโดยใช้ชุมชนท้องถิ่นเป็นฐานฝึกปฏิบัติการเรียนมุ่งสร้างนักศึกษาราชภัฏให้เป็นบัณฑิตนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมพร้อมกับร่วมประชุมและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษา จากนั้นเดินทางไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์จังหวัดสิงห์บุรีเพื่อเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีประกอบด้วยโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์อ้อยคั้นน้ำตาลตลอดโซ่อุปทานโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนจากกล้วยหอมคาเวนดิชโครงการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการปลาส้มขนมกงและดินเพาะปลูกเสริมธาตุอาหารแก่พืช องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการจัดเตรียมงานพิธีเปิดศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา 9 นาฬิกาพลเอกกำมนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเดินทางไปยังศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามความพร้อมในการเปิดศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรชนกาธิเบศรดำริในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 โอกาสนี้องคมนตรีได้บรรยายสรุปความสำเร็จของโครงการหลวงโครงการในพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร แก่คณะคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดที่เดินทางไปเยี่ยมชมศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ และศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แฮอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชนต้นแบบพื้นที่สูงที่ครอบคลุมมิติเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมโดยใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าจากการพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎรให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดี ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงจัดตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพื้นที่ตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อว่าชนกาธิเบศรดำริมีความหมายว่าเป็นศูนย์รวมการวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงสืบสานรักษาและต่อยอดตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 จังหวัดยะลา วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 จังหวัดยะลาจำนวน 220 ผืน โดยมีนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธี โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 จังหวัดยะลาเป็นโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แบบอยู่ประจำเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 577 คนมีครูและบุคลากรจำนวน 83 คนมีนายมามะชูพีอารงเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้เกิดการเรียนรู้ทั้งทางด้านวิชาการวิชาชีพรวมทั้งทักษะการดำรงชีวิตพร้อมปลูกฝังอุปนิสัยพอเพียงเพื่อดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ประชาชนเดินทางไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร ตลอดทั้งวันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยประชาชนเดินทางไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและถวายจากกันดอกไม้ที่หน้าพระรูปเพื่อขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วอาทิ ภาควิชานาฏยศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสโมสรโรตารี่สวนหลวงภาค 3350 โรตารี่สากล ครอบครัวพานุพงศ์ชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาจังหวัดกาญจนบุรีราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมกีฬาสโมสรโรตารี่สวนหลวงสโมสรไลออนรัชโยธินชมรมรถโรงเรียนสารศาสตร์เอกตราเขตยานาวาอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทยกรมแพทย์ทหารอากาศโรงเรียนเตรียมทหารบริษัท บีบียอน ดีเวล็อปเมนต์จำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์กรมชลประทานจำกัดสมาคมองค์การการกุศลเชฟประเทศไทย สมาคมสตรีไทยสากล สำนักงานชลประทานที่ 11 กรมชลประทานสภาองค์กรส่งเสริมสร้างสรรค์สานสัมพันธ์ฝ่ายพลเรือนกระทรวงวัฒนธรรมกลุ่มโรงแรมและบริษัทในเครือสุโกศล คณะชมรมครูเก่าเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีสถานีตำรวจภูธรกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี มวลชนจิตอาสาจราจรและภัยพิบัติอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดฉะเชิงเทราโครงการกำลังใจ โรงเรียนสารคามพิทยาคมจังหวัดมหาสารคามสมาคมนักโรคพืชแห่งประเทศไทยโรงเรียนอาสาวิทยาจังหวัดสมุทรปราการเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนพญาไทเขตพญาไท องค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียนจังหวัดนราธิวาสวิทยาลัยพัฒนาชุมชนเมืองมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช สมาคมธุรกิจสายการบินคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั้งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 แต่ประชาชนยังสามารถลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ https://wellwishes.royaloffice.th จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสฤษดิ์ สวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ